ไปเที่ยวกับแฟนนะครับทำไมครับ
เอาผมไปแล้วแป๊บนึง ใครมันจะมีเวลาว่างมีความรักมีอะไรโอ๊ยไม่แฮปปี้ครับ
เออ อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็อยากมีบ้างไงพาดหัวข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักเดินเข้ามาหาก็เอง
เออเดี๋ยวคุณจะไปเที่ยวกับใครเหรอคะ
ไปเที่ยวกับแฟนนะครับทำไมครับ
เอาผมไปแล้วแป๊บนึง
เออ
เชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเรื่องนี้ไป
พี่เลยเหรอ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เอาแล้วไหมอะครับไปเที่ยวกับใครครับ
เออไม่ไปกับใครครับ
ผมไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้บอกว่าไปเที่ยวคุณบอกว่าคุณมีข่าวดีคือคุณไป
อ๋อ อ๋อครับผม
อาทิตย์หน้าผมก็บินจีนแล้วผมไปทำงาน
เที่ยว
เออ
ใครมันจะมีเวลาว่างมีความรักมีอะไรโอ๊ย
เออ
ใครมันจะไปมีความสุขเท่าคุณ
ซึ่งได้ข่าวว่าพอมีความรักก็ไม่มีเวลาให้น้องเลยจริงเปล่า
ผมเนี่ยเจอวันแรกในรอบแบบ ตั้งแต่ธันวาเนี่ยก็คือไม่เจอเลย
อ๋อนั่นแหละ
โอ้
ไม่ดีวันเกิดเขายังไม่มาเลยเนี่ยเอาจริง
โอ้โห ไม่เกี่ยวเลยวันเกิดกูไม่อยู่กัน
พี่ก๊อฟ
ได้มีเล่นเลย
เคลียร์ก่อนว่ายังไงมันทิ้งพี่ทิ้งน้อง
ผมไม่อยู่อยู่แล้วแล้วมาจัดบอกกระทันหันอ่ะ
คือผมแบบเศร้ามากเลย
เออ
เออมาจัดแบบบอกกระทันหันมากแล้วเรา
คือไม่วันนั้นผมก็รู้
ไม่แต่น้องนะนี่น้องเรานะเราต้อง
ติดงานเราไม่อยู่
เออ
มาก่อนเปล่า
พี่แจงเคลียร์ดิเอาว่าเขาติดอะไรวันนั้นเขาก็ลืมแล้ววันนั้นอ่ะ
ไม่เอาจริงคือเวลาที่คนเรามีความรักเขาจะเหมือนอยู่กันแค่สองคนในโลกนี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ผมเคยเป็นผมเข้าใจผมเคยเป็น
คือไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันเดินเข้ามาเองอ่ะขอโทษที
เออ
อุ้ยแล้วพูดกระทบใครอ่ะแล้วพูดกระทบใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยครับ
คือความรักเดินเข้า
อ่ะ
ครับ
มาเองความรัก
ยังไงยังไงความรักนี้
ของผมก็เดินเข้ามาเองเคยเดินเข้ามาเองแล้วมันก็เดินออกไปเอง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยยังไงอ่ะ
เอาพี่เอาพี่ก๊อฟเอาพี่
ยังไงล่ะเราเล่าไม่จบเลย
ไม่ของเขาไม่มีประเด็น
ก๊อฟก่อน
เรื่องแฟนเต็มๆแล้วยังไงนะแล้วก่อน
ของเขาไม่มีประเด็น
อะไรนะ
เขาเป็นใครมาจากไหน สาวน่ารักในไอจีเราเป็นใครมาจากไหนคะ
ก็ จะให้พูดก่อนเดี๋ยวหาว่าพูดเขาพูดเยอะอีกเนี่ย
พูดได้เลยพูดได้เลย
เอาเหรอ
เออ
ก็
search IG ก็รู้แล้วไหมพี่
เจอไอจีก็รู้แล้วกระเป๋าสวยๆอะครับผม
เออ
กระเป๋าหรือคนสวยกว่า
ก็สวยสวยทั้งคู่อะกระเป๋าก็สวยคนก็สวย
ไม่ทำคำถามคือใครสวยกว่าอยู่ให้เป็น
ต้องคนเนี่ยครับ
นี่อยู่เป็นนี่ไง
ไปเจอได้ไงไปเจอได้ไงคนนี้ไปปิ๊งกันได้ไงพี่ก๊อฟ
ก็บอกว่าไงไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันจะมาคือก็เดินเข้ามา
เขาเข้ามาหาเราก่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดยังไง
อ๋อ เราบอกความรักเลยเข้ามาหาเราเอง
พาดหัวข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักเดินเข้ามาหาก็เอง
เออ
ทำไงดีอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวคุณจัดว่าเป็นพี่เรา
ไม่รู้เรื่องของคุณ
ตอบได้เลย
เรื่องของคุณเนี่ยผมก็อยากฟังเหมือนกันผมก็
ไม่ก็ อยากฟังเหมือนกันไม่รู้หรอ
ไม่รู้เลยเนี่ยฟังพร้อมทุกคนเนี่ย
ไม่จริงๆคือ รู้จักหยินวอไหมฮะ
อ่า
คือพอดีเขาอะ กำลังคุยเรื่องงานอยู่แล้วก็หา reference แล้วก็น้องคนหนึ่งก็บอกว่าเออคนนี้เขาทำให้หยินวอด้วยอย่างนี้ผมก็พิมพ์หยินวอแต่เจอหยินเบก่อนผมก็เลยแวะแป๊บนึง
อ๋อ อ๋อ
ครับ ไม่ไปดู reference ผลงานที่น้องที่เขากำกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เคยกำกับไว้
เออ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเคยกำกับให้หยินวอ เราก็เลยพิมพ์หยินวอแต่มันขึ้นหยินหยินเบก่อน
อ๋อ อ่า
IG เขาผมก็เลยแวะแป๊บนึงก็เลยแวะนานเลย
อันนี้เรื่อง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริง
เออก็คือพอเจอปุ๊บปิ๊งเลย
ไม่ได้ปิ๊งจริงๆไม่ได้ปิ๊งคุยกันเป็นเพื่อนเฉยๆก่อนครับใช่
ก็คือเหมือนชวนอยากได้น้องเข้ามาทำงานก่อนตอนแรก
ไม่ได้ชวนอะไรเขามีงานที่ดีอยู่แล้วครับ เขาขายกระเป๋าได้ดีอยู่แล้วครับผมไม่ได้ชวนครับ
อ้าว แล้วเราตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะคุยเรื่องงานไปเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนเนาะสรุป
อ๋อไม่ก็เหมือนแบบ
ไปกลับมาเลย
spam like story ก่อนครับ
อ่า
ไม่เคยทำเลยนะแล้วแบบทำแล้วแบบเฮ้ย เออ ได้ผลเว้ยเฮ้ย อะไรอย่างนี้
พี่ไมค์เคยเจอไหมคะเขาว่าแนะนำว่ายังไงคะพี่ไมค์เคยเจอไหมเขาแนะนำว่า
เคยเจอป่ะเจอแล้วดิ
เคยเจองานแต่งหญิงไง
เขาแนะนำว่าไงอะคะ
ครับ ไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำอะไรเลยก็แค่แบบเจอแล้วก็อ๋อ
ไม่เขาเป็นคนเงียบๆ
เออ
หมายถึงใครหมายถึงเขาหรือว่านี่
เขาเว้ยค่ะเขานี่เขา
เอา
เองอะไม่เงียบ เองอะ alert
อะไรอะไรทำให้เปิดใจกับครั้งนี้
อะไรครับไม่เปิดใจ
พี่ก๊อฟอะไรทำให้เปิดใจครั้งนี้ว่าเออ
เอาจริงๆคือไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะจีบหรืออะไรอย่างนั้นเลยอะแต่ว่าเหมือนตอนแรกคุยกันก็คุยแบบ คุยกันเป็นเพื่อนก่อน
อย่าระแวงน้องที่เราตอบได้เลยเราตอบความจริง
คุยกันเป็นเพื่อนปกติจริงๆปกติคุยกันเรื่องกระเป๋าตอนแรกคุยจริงๆไม่อยู่ด้วยกันจะได้ไม่ต้องเล่าซ้ำสองอีกทีนึง
ไปยืนข้างหลังแป๊บนึง
เออ
โอ้ย
ทำอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้คือไมค์ก็ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเหรอ
จริงเหรอพี่ไมค์
ไม่เขาไม่ค่อยถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ไม่ชอบเรื่องชาวบ้าน
เฮ้ยว่าใครเนี่ยว่าใครเนี่ย ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่พี่เขา
เออ
คือว่า คำถามว่าไงนะครับ
ปิ๊งได้ไงปิ๊งได้ไงแบบว่าชอบอะไรเปิดใจ
ไม่คือคุยกันปกติเหมือนเป็นเพื่อนกันคุยกันเรื่องกระเป๋าเพราะเขาเคยทำกระเป๋า ที่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมามันก็เหมือนแบบคุยเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ไม่ ก็ตามนั้นนะครับ
เออ
ครับ
ก็เลยเปิด
เออ
ครั้งนี้แต่ปกติเราเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้มันใช้เวลากว่าจะแบบว่าโอเคไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบ สักระยะหนึ่งแล้วรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
เออ
แล้วเข้าไปเราสัมภาษณ์สิ
ช่อง
และข่าวใหม่ช่อง
เขา
ช่องผม
เราติดตัดเขา
เออ
แล้วเป็นไงต่อคือ จะอยู่ยาวไหมหมายถึงว่าแต่งเลยไหม
ครับ
โอ้ย
อุ้ยปาก
แต่ง
เมื่อกี้เราบอกเราไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ
เหรอครับ เอารองเท้าไหม
ไม่ ส่งการ์ดเมื่อไหร่ส่งการ์ดเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นยังไม่รีบร้อนครับ
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
เดี๋ยวก็คอมเมนต์ชอบแบบเขียนมาอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานะแบบหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ทุกอย่างโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติดีก็ไม่ได้อะไรไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นก็ปกติอะก็
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ โอเค
ใช้เวลามาสักพักแล้วถึงได้มีลูกมีอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคโอเค
มีอะไรที่ทางบ้านอยากรู้อีกไหมถามแทนชาวบ้านดิ
อ๋อไปถึงผมเป็นเขาต้องแปด
ได้เป็นนักข่าวเลย
ว่าแต่
อะไรครับ
คำถามสุดท้ายถามท้ายอ่ะ
ใครซูมกล้องมาเนี่ยทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนี้
ถามสุดท้ายให้หน่อย
คำถามอะไรครับ
พี่มีคำถามเลย
อยากให้พี่ไมค์ปิดคำถามให้พี่หน่อย
ปิดคำถามเหรอ
เออ
เอาให้ผิดอ่ะ
ใครลงข่าวผมดีๆเนี่ยเอาส่วนลดฝันดาวไปซื้อครับ
โห
เอา
เออ
ไม่หลอก
เดี๋ยวนะสถานะเราอยู่อะไรเนี่ยเราถึงไปมีส่วนลดให้
ขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษนะครับ ผมไม่เล่น
มีโอกาสจะทำธุรกิจด้วยกันไหมครับ
อะไรครับไม่ได้ทำธุรกิจคือไม่ได้อยากทำธุรกิจเดี๋ยวกลัวมีปัญหาในอนาคตแต่ว่าถ้าใครเข้าไปช่วยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
support เต็มที่อยู่แล้วครับ
เหมือนแนะนำกันอะไรช่วยเหลือกัน
อ๋อ
เออ
อ่ะแล้วพี่ไม้อะคะ
ทำไม ตาล็อกแรกครับ
ผมยิ้มตาม
แล้วพี่ไม้อะคะ
ผมไม่ต้องถามหรอกไม่มี
แล้วพี่ ไม้อะครับ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามหามันจะมาหาเขาเองแล้วของคุณน่ะ
เออ
เดินตามหาหรือมาหาเองบ้างไหม
ทำไมมันซูมจังเลย
ผมเดินตามก็หนี
โอ้ย
โอ้ย
ขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอคะ ขนาดนี้แบบขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอคะ
คนเราดูที่ภายนอกไม่ได้ไงใช่ไหม เออ
แล้วมันต้องดูภายในไปไหนครับ
ภายในอ่ะ
ยังไม่เจอเหรอพี่ไม้ตอน
นี่มันสัมภาษณ์อะไรวะ
นี้ยังไม่เจอเหรอยังไม่มีเลย
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งทำไม
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วไงต่อ
ครั้งหนึ่งแล้วมันก็แค่ครั้งนั้นครั้งหนึ่ง
ใครล่ะ
จะบอกทำไมเล่า
มียัง มีไหมล่ะ
ถ้ามีป่านนี้ก็ทุกคนก็รู้ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ จริงปะล่ะ
เออ
ไม่เราเนี่ยโสดไง
เออ
เรายังอายุน้อยอยู่เรายังไม่ต้องแบบไปจริงจังแบบว่าเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแบบคนนี้เขา
ขอให้นับนะตอนนี้ถ้ามีลูกวันนี้
โทษนะ
จุดไปอีก15ปีหรือ20ปีอ่ะเราจะแก่ทันรับปริญญาลูกไหมเราต้องคิดแล้วนะจริงๆเรื่องนี้เราต้องคิดแล้วนะ
เออ
ประเด็นคือมีทันใช้แล้วไง
เออ
พอดีเขาไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องกัน
เราไม่รีบ ไม่ได้เหลือรอเรื่องนี้
อ๋อเออว่ะ
ไม่โทษนะทำไมเรื่องนี้มันเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย
ลืม โทษลืมไป บอกตัวเองแล้วกัน
อะไรคะคอนเทนต์นั้นไม่ได้
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
โอเคแหละ happy happy ทั้งคู่พี่น้องเออ
ไม่ happy ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็อยากมีบ้างไง
อ้าวประกาศดีประกาศดีเป็นประกาศหาดีสเปคยังไง
ประกาศครับประกาศ
สเปคไงบอกเขาไป
ไม่ได้มีสเปคครับแค่เข้ามาแล้วจังหวะได้ทุกอย่างได้แล้วก็ เรื่องราวได้ใช่ไหม ไม่เข้าใจว่าหมายถึงว่าเรื่องราวแบบของชีวิตมันตรงจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันได้มันก็คือได้
มันถึงเวลาที่ใช่ก็คือใช่
มันถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่มันจะไม่ได้ต้องพยายามไง
นี
ใช่ใช่ใช่จริ่งๆนี่ไม่ได้พยายามเหมือนกัน
เออ รับปิดจบให้โอเคจบ
ไม่รู้จะจบยังไงจริงๆเอาจริงๆนะ
จบโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวจะตอบ ไหมตอบไหม